โครงการ Rama idol คิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม และวันนี้นะคะก็มาถึงวันสุดท้ายของกิจกรรมโรดโชว์ทั้ง 15 โรงเรียนในจังหวัดสมุทรปราการแล้วค่ะ โดย 2 โรงเรียนสุดท้ายที่เรามาทำกิจกรรมโรดโชว์กันนะคะ นั่นก็คือโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิ และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการค่ะ บรรยากาศในวันนี้เป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนานของน้องๆที่ตั้งใจทำกิจกรรมในวันนี้กันมากๆเลยล่ะค่ะ โดยพี่เก่งไกรวิทย์กุลวัฒโนไทย ก็ได้ชวนน้องๆทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพ เช่น การเต้นตาราง9ช่องเพื่อสุขภาพ และการหัวเราะบำบัดค่ะ
การหัวเราะเนี่ยหัวเราะธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาเรียกหัวเราะแบบอิสระเนี่ยนะฮะ10 วินาทีจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เปรียบเสมือนการออกกำลังกายด้วยลู่วิ่ง 1 2 3ฮึบหัวเราะแบบซันตาคลอสโฮ โฮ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 
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่น้องๆ ได้เวลาคิดสร้างสรรค์ผลงานโครงการเพื่อชุมชนทั้ง 3 ด้านกันแล้วค่ะ ไปชมกันนะคะว่ามีโครงการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
ชื่อโปรเจกต์นี้ชื่อโปรเจกต์ว่า
ราชวินิตร่วมใจป้องกันภัยยุงลายค่ะ
ชื่อโครงการของเรานะครับก็คือโครงการน้องน้ำร้องไห้นะครับ
มหกรรมการกีฬาเพื่อสุขภาพต่อต้านยาเสพติดครับผมเล็งเห็นว่าผมขับรถมาโรงเรียนทุกวันแล้วแบบว่า ช่วงเช้าจะมีบางกลุ่มที่แบบว่าผู้ใหญ่ส่วนมากชอบเดินดูดบุหรี่ให้เด็กดู ถ้าผู้ใหญ่ทำแบบนี้ พวกคุณคิดว่าเด็กจะทำไหมครับ เพราะว่าเด็กมันต้องทำตามอยู่แล้วครับ เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวครับ เมื่อมีอะไรแบบแปะเปื้อนนิดหน่อยก็แบบว่าไปตามนั้นครับ สีดำก็สีดำครับ ขาวก็ขาวบริสุทธิ์ไปเลยครับ
แสดงว่าปัญหายาเสพติดของเยาวชนวันนี้ เพราะดูผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และโรงเรียนที่ 2 ที่เรามาถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณอนันต์จันวาวามขึ้นต้อนรับน้องๆเข้าสู่กิจกรรม Rama Idol กันด้วยค่ะ
วันนี้รามาธิบดีมาที่นี่ ก็หวังมาบอกน้องๆสองเรื่องนะครับ ก็คืออีก 3 ปี รามาธิบดีเนี่ยจะมาเปิดโรงพยาบาลที่นี่ สมเด็จพระเทพท่านได้ที่ดินมาที่บางปลา นะครับ ท่านก็เอ่ยถึง กับ ผู้บริหารของรามาธิบดีว่ามีที่ดินแล้วเนี่ยจะทำโรงพยาบาลที่นี่ได้ไหม นะครับ ผู้บริหารรามาธิบดีก็เลยตอบว่าพะยะค่ะหลังจากนั้นมาเนี่ย เราก็เริ่มมาก่อสร้างโรงพยาบาลที่นี่นะครับ ข้อที่2ก็คือที่รามาธิบดีมาที่นี่ เพื่อจะมาบอกน้องๆว่า เราจำคำว่า3อเอาไว้นะครับ ออกกำลังกาย อารมณ์และ อะไรนะ อะไรนะรู้ไหม อาหารใช่จำสามคำนี้ไว้นะครับซึ่งรามาธิบดีวันนี้ก็มาเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วของสมุทรปราการนะครับสำหรับโครงการ Rama Idol
สำหรับน้องๆ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการนะคะ ก็ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการ และตั้งใจทำกิจกรรมในวันนี้กันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
แผงผักตบชวาค่ะ
แผงผักตบชวาครับ
เคยเห็นโครงการอื่น ๆ ที่เขาจะนำผักตบมาวาง ในปริมาณที่พอเหมาะแสงมันจะส่องลงมาได้อะค่ะ มันจะทำให้ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายเทในน้ำทำให้น้ำนี่มันใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อโครงการอาหารสะกิดติ่งค่ะ
อาหารสะกิดติ่งเป็นยังไงครับ
เป็นอาหารที่พวกเราทุกคนกินกันอยู่ในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันทำร้ายเราและสะกิดติ่งเราให้ติ่งเราที่อยู่ในสมองเรามันไม่สามารถแบบว่า อยู่เฉยๆได้ต่อไป ที่จะให้น้องๆเริ่มค่อยๆเปลี่ยนค่ะ
โดยเราจะนำอาหารที่ดีไปให้เขาแทน
เราจะ ถูกต้องค่ะเราไม่สามารถที่จะซื้ออาหารให้เขาได้ แต่เราจะสามารถบอกเขาว่าอาหารตรงนี้ดียังไง อาหารอย่างนี้ไม่ดียังไง
รู้สึกมีความสุขค่ะ สนุกดีก็คือพี่เขาก็ให้ความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลย
สำหรับโครงการของน้องๆทั้ง 15 โรงเรียนนะคะ จะผ่านการคัดเลือก โดยคณะกรรมการจากโรงพยาบาลรามาธิบดี โดยจะผ่านการคัดเลือกทั้งหมด 53 ทีม เพื่อไปทัศนศึกษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี หลังจากนั้นนะคะจะคัดเลือกเหลือ 9 ทีมที่จะสามารถทำโครงการได้จริง โดยทั้ง 9 ทีมนะคะ จะได้รับเงินสนับสนุนทีมละ 5,000 บาท เพื่อดำเนินโครงการด้วยล่ะค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความเคลื่อนไหว พร้อมเข้าชมกิจกรรมของเราได้ที่ Facebook Fanpage Rama Idol และในรายการรามาทีนแชร์นะคะ ที่จะมาอัปเดตกิจกรรม Rama Idol ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.ทาง Rama Channel True Vision 50 และ 73 ค่ะ